กินข้าวค่ะ อยู่เทิงห้องผู้เดียว ข้างนอกบ่อยาก บ่อันนี้ปานใดข้างนอก มัน โอ้ยสิไปเฮ็ดคลิปข้างนอกเว้าเสียงดังก็บ่ได้หลายคัก เกรงใจฝรั่งเขาเขาสิตกอกตกใจ ไปไปมามาปานผีบ่มีสารค่ะ กินสลัด ไข่ปลา เร๋อร๋อม บักพริก เอาจักหน่วยก่อนเด้อบัดทีนี้เด้อ เอาแม่ใหญ่ อันนี้บ่วงเอามาจากเมืองไทยเด้พี่น้อง ไป ต้องพกบ่วงไปนำ ความสะดวกสบาย <laughs> ลูกค้าทาไปเลยเด้อค่ะ2 อาทิตย์ ทาทุกวันทุกวัน2 อาทิตย์จะเห็นผิวตัวเองเนี่ย มันอุ่มชุ่มน้ำคือมันฟื้นฟูคือเป็นอุ้มๆน้ำดีแท้แล้วมันหอม ต้นหอมซื้ออันไปเบิ่งคอนเสิร์ตน้าแอดคาราบาว <laughs> ที่สต็อกโฮล์ม <laughs> ซื้อผักเขาเจ้ามา4 กำ120 คน <laughs> เกือบ500 บาท ความเงาความนุ่ม มันจะขาวขึ้นมาน้อยหนึ่งขาวขึ้นมาไม่ได้น่าเกลียดสวย เหม็นต้นหอม <laughs> ผักแพงๆไม่ได้กินดอกในสลัดเขาเนี่ยได้กินแต่ผักอันนี้แหละยังกับผักให้แกะ ให้แพะอย่างนั้นแหละเนี่ย ผักแพงๆไปซื้อกินเอง เคลียร์หาเอา ผักมันแพง <laughs> เขาเจ้าก็เลยแต่สลัดคือจังเอาให้แพะให้แกะเขากิน แต่อันนี้ยัมมี่มากเลย ถ้าลูกค้าอยากเน้นลดน้ำหนักนะคะเอาเปลี่ยนรูปร่างเจ้าของไปเลยซื้อตุนไว้ตอนนี้สัก2 เดือนถ้าของมันขาดนะ มันสิหงุดหงิด ต้องให้กินมื้อละ2 ซองหรือ3 ซองก็คุ้มกินมื้อละ4 ซองก็คุ้ม2 เดือนประมาณ 4,000 กว่าบาท 4-5,000 บ่ถึง 5,000 ได้ตั้ง24 กล่อง24 กล่องโกโก้ กินวันละ4 ซอง 3 4 3 4แอนเดียทานวันละ4 ซองเจ้าค่ะ4 เดือนน่ะน้ำหนักแกลด30 กิโล มันอยากไปต่อน้ำหนักลดเสร็จมันก็อยากไปต่อมันจะเปลี่ยนมันอยากให้เขาน่ะเปลี่ยนการกินเอียงของเขาเหมือนเขาเปลี่ยน เหมือนเขาเข้ามาอยากให้เขาพัฒนาเจ้าของไว้ขึ้นเรื่อย บวม หน้าก็บวมรับสภาพตัวเองไม่ได้ รู้ว่ากินผักมันดีเขาก็กินผักเนาะพี่น้อง อาหารเสริมก็เป็นตัวรองตัวหลักๆก็ตัวเรานี่แหละค่ะ อันนี้ได้กินสมใจแล้วค่ะ ปีนี้ไข่ปลา มันหายากปะนะ มะนาว <laughs> กินบักนาวลองเบิ่งกันเด้อ เห็นแต่แอนเดียกินแล้วกินแล้วยำจบๆกิน เออ โอ้ เออ อีพ่ออีแม่ค่อยส้มไปบ่ไป เดี๋ยวยังกินข้าวเสร็จไปเนี่ย กินโกโก้ตามเลย อย่าไปเสียดาย ช่วงเฮาอยากลดน้ำหนัก เฮาอย่าไปเสียดายของ ถ้าเฮาเสียดายของ เฮาสิออกแบบการลดน้ำหนักเฮาบ่ได้ตามที่เฮาต้องการ แล้วก็บ่ตามเป้า